สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับช่อง SPORTS DAY นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของวอลเลย์บอลกันอีกเช่นเคย ซึ่งแอดเองก็เพิ่งมีเวลาได้ทำคลิปนะคะ ช่วงนี้อาจจะหายไปนานหน่อย โดยข่าวสารที่แอดจะนำเสนอต่อไปนี้ ก็เป็นข่าวสารจากทางฝั่งเพื่อนบ้านของเราอย่างเวียดนามนะคะ ซึ่งสื่อดังของเวียดนามก็ได้ออกมาพูดถึงกรณีที่ในปี สองพันยี่สิบสาม เวียดนามจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ถึง สอง พฤษภาคมนี้นะคะ โดยสื่อดังกล่าวก็ได้ออกมาเผยว่า จากแหล่งข่าวหลายแห่ง มีแนวโน้มว่าเจ้าภาพเวียดนามจะส่งสองสโมสรเข้าร่วมการแข่งขันเอเชียนคลับคัพปี สองพันยี่สิบสาม ที่จะจัดขึ้นที่เมืองวินพุกในปีหน้า ถ้าออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ และตัวแทนของสโมสรของเวียดนามได้แก่ ทีมกาเล็กซิมโกไทบิน รวมไปถึงสโมสรใหม่เอี่ยมที่สะดุดตาอีกสโมสรหนึ่ง ก็คือทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม นี่จะเป็นกรณีที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนของวอลเลย์บอลเวียดนาม ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีอย่างยิ่งสำหรับนักกีฬาของเรา นอกจากนี้แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามยังมีโอกาสได้ชมการแข่งขันของทีมชาติโดยตรงที่สนาม ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ดีที่มีมาช้านาน เรามารอเอเชียนคลับคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่จะจัดขึ้นที่เวียดนามกัน แล้วรอดูว่าสโมสรของทีมชาติเวียดนามจะใช้ชื่อว่าอะไร ซึ่งจากบทความดังกล่าวนี้ก็หมายความว่ามีข่าวลือออกมานะคะว่าเจ้าภาพเวียดนาม นอกจากจะส่งทีมกาเล็กซิมโกไทบิน ลงเล่นในนามของสโมสรของเวียดนามแล้ว เวียดนามยังมีสิทธิ์ส่งทีมได้อีกหนึ่งทีม และสื่อหลายสำนักก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า เวียดนามจะตั้งสโมสรเฉพาะกิจขึ้นมาชั่วคราว เพื่อส่งลงแข่งขันในรายการนี้ ซึ่งนักกีฬาในสโมสรใหม่นี้ ก็จะนำทีมนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม มารวมตัวกันเพื่อเล่นในนามของสโมสร แต่ตอนนี้ยังไม่มีชื่อทีมนะคะ และจากการที่สื่อของพวกเขาได้นำเสนอบทความไปนั้น แฟนวอลเลย์บอลของเวียดนามก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นจำนวนมาก ซึ่งแอดก็จะยกมาให้รับฟังกันเล็กๆน้อยๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังกันเลยค่ะ ไปกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยนะคะ โดยชาวเวียดนามท่านนี้ก็ได้มาพูดถึงเรื่องนี้ว่า ว้าว สหพันธ์เวียดนามกำลังจะดีขึ้น หากทีมเหมือนปีที่แล้ว คาดว่าจะมีสโมสรที่ดีที่สุดจากญี่ปุ่นและจีนมาแข่งด้วย เพื่อหวังลุยถ้วยสโมสรโลก ซึ่งจากตรงนี้ก็มีคนมาตอบกลับไปนะคะว่า แต่อย่าลืมว่ามีสโมสรจากประเทศไทยที่เก่งเหมือนกันนะ แต่จากความคิดเห็นดังกล่าวนี้ก็มีคนมาตอบกลับไปนะคะว่า สโมสรไทยไม่เหมือนเดิมแล้ว ผู้เล่นดีๆที่ติดทีมชาติก็ไปต่างประเทศกันหมด สโมสรต่างๆในไทยเทียบกับเวียดนามไม่ได้เลย ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อมานะคะ ทัวร์นาเมนต์นี้มีประเทศที่เข้าร่วมน้อยมาก พวกเขาจึงอนุญาตให้ทีมจากประเทศเจ้าภาพเท่านั้นที่เข้าร่วมได้สองทีม ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ถือเป็นการซ้อมซีเกม ถูกต้องแล้วที่เราจะทำแบบนี้ เราเล่นในสนามเหย้า ส่งทีมที่ผลงานที่ดีที่สุดเข้าร่วม เรามีโอกาสที่จะคว้าเหรียญ ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มากล่าวสั้นๆว่า โอกาสที่เราจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์จากทีมที่แข็งแกร่งมาถึงแล้ว จงรีบคว้ามันเอาไว้ เช่นเดียวกันกับความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านนี้นะคะ ที่ได้มากล่าวว่า ตัวแทนหลายประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขันล้วนแข็งแกร่งทั้งนั้น ในเอเชียก็จะมีญี่ปุ่น จีน เกาหลีใต้ ส่งตัวแทนมาหมด แน่นอนว่าไทยเองก็เข้าร่วมเช่นกัน ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ผู้ฝึกสอนชาวเวียดนาม ควรเป็นผู้ฝึกสอนที่มีใจเชี่ยวชาญ และได้รับการฝึกฝนในการเลือกและฝึกซ้อมนักกีฬา รวมทั้งจะต้องมีวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดในการแข่งขันในแต่ละเกม ต่อมานะคะ สโมสรไทยบิน ต้องจ้างผู้เล่นต่างชาติถึงจะน่าดู แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยังเล่นอยู่แบบนี้ หากเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปแข่งขันในระดับเอเชีย ผู้คนจะหัวเราะเยาะคุณ ชาวเวียดนามท่านต่อมาค่ะ สโมสรคิมบักบักนิน อย่างจ้างผู้เล่นต่างชาติจากประเทศไทยอย่างออนอุมามาเล่นให้กับทีม แต่ก็ยังไม่สามารถพาทีมเอาชนะได้ทั้งหมดทุกทีม หากเพื่อนร่วมทีมที่เหลือมีการป้องกันที่ไม่ดี พวกเขาจะเอาชนะได้อย่างไร ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ว้าว ดีมาก มันจะเป็นโอกาสสำหรับทีมในการเรียนรู้ทักษะใหม่ รวมไปถึงการปรับปรุงทักษะทางยุทธวิธีสำหรับทีมชาติด้วย ต่อมานะคะ เป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ของโค้ชตรันวันเกียรติและทีมไทยบิน จงพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อทำผลงานที่ดีที่สุดให้กับทีม ความคิดเห็นต่อมาอาจจะมาพูดขำๆไปนะคะว่า บางครั้งทีมเวียดนามอาจทำผลงานได้ดี เมื่อมีโพลีนาและออนอุมา ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวสั้นๆว่า สิ่งนี้ทำถูกต้องแล้วที่จะได้เรียนรู้จากเพื่อนคนไทย ชาวเวียดนามท่านต่อมานะคะ ดีมากสำหรับการเป็นเจ้าบ้านแล้ว ไม่ว่าผลจะแพ้หรือชนะ มันก็ไม่สำคัญมากนัก และถือเป็นโอกาสในการกระทบไหล่กับผู้เล่นที่มีคุณภาพจากทีมอื่นๆในระดับเอเชีย ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อมานะคะ ฉันเห็นว่าหลายท่านกำลังฝันมากเกินไป พอเราออกไปแข่งนอกประเทศ ต่างคนต่างก็คิดว่าตัวเองมีระดับ ถ้ารักทีมจริง เราควรฝึกความแข็งแกร่งให้มากกว่านี้ เช่นเดียวกันกับชาวเวียดนามท่านนี้นะคะ ก็ได้มากล่าวต่อไปว่า ฝันถึงวันที่ทีมของเวียดนามได้แชมป์ และได้เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรชิงแชมป์โลก และความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อมา ซึ่งเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้ ก็ได้มากล่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่า จะส่งสองทีมหรือหนึ่งทีมก็ไม่สำคัญ ทีมที่หนึ่งอาจจะแข็งแกร่งกว่าทีมที่สองก็ได้ แต่อย่าเหมือนฟิลิปปินส์ก็พอ อันนี้แอดก็ไม่มั่นใจนะคะว่าเกี่ยวกับฟิลิปปินส์ยังไง ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารของวอลเลย์บอลจากทางฝั่งเพื่อนบ้านอาเซียนของเรา รวมไปถึงความคิดเห็นบางส่วนที่แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามได้มาพูดถึงเกี่ยวกับประเด็นนี้ ซึ่งหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ หากมีความผิดพลาดประการใด แอดต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ